ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสิบสามการลอบสังหารที่ล้มเหลว หนึ่ง หนานกงมั่วคล้ายจะยิ้มทว่าไม่ยิ้มมองไปยังผู้ว่าการโยโจวาจานี้ดูคล้ายจะเกรงใจทว่าความหมายโดยในกลับไม่มีความเกรงใจแล้วหากเซียวเชียนชื่อเป็นคนใจแคบก็คงรู้สึกไม่พอใจเซียวเชียนชื่อทำราวกับไม่ได้ยินวาจาของผู้ว่าการโยโจใบหน้าเปี่ยมด้วยรอยยิ้มเอ่ยใต้เท้าฉีบอกว่ามีรายละเอียดบางอย่างอยากคุยกับพี่สะใภ้สักหน่อยขอรับ หนานกงมั่วยิ้มบางเอ่ยใต้เท้าฉีเกรงใจแล้วใต้เท้าคอยดูแลปกครองเมืองโยโจเพื่อโอรสวรรค์เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้คงไม่ประสาอันใดในสายตาของใต้เท้าฉีไหนเลยจะมีที่ให้ผู้น้อยอย่างพวกข้ายื่นมือเข้าไปยุ่งได้ ผู้ว่าการโยโจกระตุกมุมปากเอ่ยเอ่ยเช่นนี้คงไม่ได้ผู้ร้ายจวินจูเป็นคนเห็นคนตายก็เป็นคนของจวินจูคำสั่งเป็นจวินจูที่ออกจะไม่มาหารือกับจวินจูได้เยี่ยงไร หนานกงมั่วเองก็ไม่โกรธยิ้มอย่างใจเย็นเอ่ยในเมื่อใต้เท้าฉีเอ่ยเยี่ยงนี้เช่นนั้นเชิญเถิด ผู้ว่าการโยโจเอ่ยเสียงหยันสะบัดแขนเสื้อแล้วเดินนำออกไปนอกจวน สองคนด้านหลังมองสบตากันไหวไหล่เบาๆเสี่ยวเชี่ยนชื่อเอ่ยพี่สะใภ้ตาเท่านี้วุ่นวายไม่เลิกยิ่งนัก หนานกงมั่วยิ้มบางเอ่ยไม่ต้องกังวล เซียวเชียนชื่อหัวเราะในลำคอมีพี่สะใภ้อยู่ข้าไม่กังวลหรอกขอรับ ผู้ว่าการโยโจคิดไตร่ตรองกับการพ่ายแพ้ที่จวนเยี่ยนอ๋องในครั้งนี้เหตุผลหลักๆยังเป็นเพราะเยี่ยนอ๋องเขานึกว่าผู้สืบทอดเยี่ยนอ๋องนั้นไม่อาจทำอันใดได้เยี่ยนอ๋องเองก็คงไม่กล้าเข้าข้างบุตรชายของตนอย่างออกหน้าออกตาได้ทว่าลืมไปแล้วว่าเยี่ยนอ๋องทำไม่ได้แต่เยี่ยนอ๋องสามารถหาคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้สืบทอดเยี่ยนอ๋องมาได้มากมายแม้หนานกงมั่วจะเป็นสตรีแต่เมื่อไม่คำนึงถึงเพศกลับเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดแล้วนางเป็นสะใภ้ขององค์หญิงฉังผิงและองค์หญิงฉังผิงเป็นน้องสาวแท้ๆของเยี่ยนอ๋องยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงเว่ยอซื่อจือหลานชายที่เยี่ยนอ๋องรักยิ่งกว่าบุตรชายของตนสถานะของหนานกงมั่วเพียงพอให้เยี่ยนอ๋องเชื่อใจอีกทั้งไม่ทำให้คนคิดไปได้ว่าตำแหน่งของผู้สืบทอดจะสั่นคลอนแผนการของเยี่ยนอ๋องครั้งนี้ดูแล้ววุ่นวายทว่าความจริงกลับเยี่ยมยอด ครั้งนี้ผู้ว่าการโยโจย้ายพื้นที่มาอยู่หยาเหมินผู้ว่าการที่เป็นเขตของตนเองในถิ่นของตนหากยังถูกหนานกงมั่วจูงจมูกได้เขาก็ไม่ต้องเป็นแล้วผู้ว่าการโยโจ ในห้องโถงที่ว่าราชการหยาเหมินหนานกงมั่วและเสี่ยวเชี่ยนชื่อนั่งสองฝั่งซ้ายขวามองผู้ว่าการโยโจที่นั่งอยู่บนที่นั่งประจำตำแหน่งรอให้เขาเอ่ยปากขึ้นมาก่อน ผู้ว่าการโยโจเองก็ไม่รอช้าเอ่ยขึ้นมาว่าในเมื่อเยี่ยนอ๋องมีคำสั่ง แน่นอนว่าข้าไม่อาจขัดคำสั่งวันนี้ข้าจะส่งยาอีห้าสิบคนไปตรวจตรานอกเมืองทั้งสองท่านคิดเห็นเช่นไร ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของเซียวเชียนซื่อพลันทะมึนขึ้นใต้เท้าฉีห้าสิบคนหรือท่านล้อพวกเราเล่นหรือไม่ ผู้ว่าการโยโจสงบนิ่งเอ่ยราวกับลำบากใจเป็นที่สุดซื่อจือกล่าวหนักไปแล้ว ข้าเองก็จนปัญญาซื่อจือท่านเองก็รู้ แม้ข้าจะเป็นผู้ว่าการโยโจอย่างไรผู้ว่าการก็มิใช่งานของกองทัพหยาอีในหยาเหมินก็มีเพียงไม่กี่ร้อยคนเรียกตัวออกมาห้าสิบคนอย่างกระทันหันเช่นนี้ข้าก็พยายามถึงที่สุดแล้ว เซียวเชียนชื่อสยยิ้มเอ่ยเอ่ยเช่นนี้พวกเราต้องไปขอกำลังสนับสนุนจากแม่ทัพเซี่ยอย่างนั้นหรือ ผู้ว่าการผายมือสองข้างออกมาเอ่ยตามหลักแล้วแน่นอนว่าเป็นเช่นนั้น เช่นนั้นคงต้องรบกวนซื่อจื่อแล้ว ตาเท่านี้ช่างพล่ามไร้สาระเสี่ยวเชี่ยนชื่อลอบด่าอยู่ในใจแม้ว่าเขาจะมีนิสัยลังเลไม่เด็ดขาด แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะโง่ไหนเลยจะไม่รู้ว่าผู้ว่าการโยโจกำลังหลอกตนเอ่ยเสียงเย็นยามนี้แม่ทัพเซี่ยไปออกรบเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ยังต้องรบกวนท่านแม่ทัพเล่าหากต้องรบกวนท่านแม่ทัพทุกเรื่องยังจะมีคนเบื้องล่างไปทำไมเป็นคนใช้การไม่ได้หรือ ผู้ว่าการโยโจกำลังใช้ความคิดกวาดตามองหนานกงมั่วที่นั่งอยู่อีกฝั่งเอ่ยด้วยรอยยิ้มแม้ว่าซื่อจื่อจะไม่คิดเล็กคิดน้อยแต่ว่าข้าก็ไม่กล้าทำให้ท่านแม่ทัพต้องขุ่นเคืองออกคำสั่งเคลื่อนกองกำลังข้ามหน้าข้ามตาท่านแม่ทัพเรื่องนี้มิใช่เรื่องที่ขุนนางเช่นข้าควรทำเขาเข้าใจดีเสี่ยวเชี่ยนชื่อไม่ใช่อุปสรรคอันใดสิ่งที่วุ่นวายที่สุดคือหญิงงามที่นั่งยิ้มหวานอยู่ด้านข้าง เงยหน้าขึ้นสบตาเข้ากับสายตาสำรวจของผู้ว่าการโยโจหนานกงมั่วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบนาบความลำบากใจของใต้เท้าฉีพวกเราเข้าใจและไม่กล้าทำให้ใต้เท้าต้องลำบากใจ ผู้ว่าการโยโจรู้สึกยินดีขึ้นมายกมือขึ้นประสานเอ่ยด้วยรอยยิ้มเช่นนั้นคงต้องขอบคุณจวินจู่ยิ่งแล้วทว่าในใจยังไม่ลดความระแวดระวังลงเป็นเช่นนั้นได้ยินหนานกงมั่วเอ่ยต่อในเมื่อกองกำลังเมืองไม่อาจเคลื่อนย้ายได้ง่ายๆ หากดึงตัวหยาอีของหยาเหมินไปอาจมีผลกระทบต่องานของหยาเหมินหากรบกวนแล้วก็คงไม่ดี ผู้ว่าการโยโจไม่เอ่ยวาจาเพียงจ้องมองหนานกงมั่วนิ่งเงียบ ในเมื่อเป็นเช่นนี้มิสู้คนเหล่านี้ก็ปล่อยให้จวนเยี่ยนอ๋องจัดการเถิดหากใต้เท้าฉีไม่วางใจเสด็จลุงจะควบคุมเองก็ได้ทุกเมื่อท่านว่าอย่างไรหนานกงมั่วเอ่ยถามด้วยรอยยิ้ม ว่าอย่างไรหรือหากคนตรงหน้าไม่ได้มีฐานะเป็นจวินจู่ผู้ว่าการโยโจก็คงด่าไปยกใหญ่แล้วขุนนางของราชสำนักเช่นพวกเขาต้องคอยระมัดระวังรักษาความสมดุลต่อผู้ปกครองเมืองมันง่ายหรือหากปล่อยให้ทหารของเยี่ยนอ๋องคอยเฝ้าระวังในพื้นที่รอบๆโยโจต่อไปตำแหน่งของพวกเขาก็ยิ่งงอไม่มีประโยชน์แต่ว่าเขากล้าบอกว่าไม่วางใจเยี่ยนอ๋องหรือต่อให้เป็นฮ่องเต้ก็ไม่กล้าเอ่ยว่าไม่วางใจผู้ปกครองเมืองคนใดอย่างโจ่งแจ้งกระมัง เออเกรงว่าจะกระทบต่องานในจวนเยี่ยนอ๋องให้ผู้ว่าการโยโจรีบเอ่ย หนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มจะเป็นเช่นนั้นได้เยี่ยงไรกองกำลังส่วนพระองค์ของเยี่ยนอ๋องนับพันอย่างไรก็สะดวกกว่าหยาอีนับร้อยในหยาเหมินของผู้ว่าการมาก ท่านว่าใช่หรือไม่ กองกำลังส่วนพระองค์ของเยี่ยนอ๋องมีมากกว่า หนึ่งพัน กองกำลังทหารเหล็กโยโจมีนับแสนล้วนเรียกได้ว่าเป็นทหารของเยี่ยนอ๋องรู้หรือไม่หนานกงมั่วต้องการมากเพียงใดก็เรียกใช้ได้เท่านั้นแน่นอนว่ามีอำนาจสะดวกกว่าหยาอีของเขามากอย่างแน่นอนสายตาที่ผู้ว่าการโยโจมองหนานกงมั่วจมลึกมากขึ้นลอบคิดในใจว่าซิงเฉิงจวินจู่ผู้นี้คิดอยากควบคุมอำนาจของแม่ทัพเซี่ยหรือไม่ถ้าหากใช่แล้วเป็นความต้องการของเยี่ยนอ๋องหรือความต้องการของซิงเฉิงจวินจู่เองเล่าหากเป็นความคิดของเยี่ยนอ๋องแล้วเยี่ยนอ๋องคิดจะทำอันใดหากเป็นซิงเอ ฉิงจวินจู่เช่นนั้นเห็นได้ชัดว่าเขาประเมินสตรีผู้นี้ต่ำเกินไปช่างเป็นสตรีที่น่ากลัว ชั่วพริบตาผู้ว่าการโยโจก็มีความคิดนับเจ็ดแปดอย่างอยู่ในหัวยังไม่ทันได้เอ่ยปากก็ได้ยินหนานกงมั่วเอ่ยด้วยรอยยิ้มในเมื่อใต้เท้าฉีไม่มีข้อโต้แย้ง เช่นนั้นก็เอาตามนี้แล้วใช่หรือไม่ ใครไม่มีข้อโต้แย้งกันตกลงกับผีน่าสิ ในห้องโถงใบหน้าของผู้ว่าการนิ่งดุจผิวน้ำเส้นเลือดบนขมับกลับเต้นระรัวแต่ผู้เยาว์ทั้งสองที่นั่งถัดลงไปนั้นกลับดูผ่อนคลายต่างมองมาที่ตนด้วยรอยยิ้ม ผู้ว่าการโยโจคิดว่าตนเองนั้นตกลงไปในหลุมพรางอีกรอบแล้ว เซียวเชียนชื่อรู้สึกดีใจเป็นที่สุดมีพี่สะใภ้อยู่แม้จะมีปัญหาก็กลายเป็นไม่มีปัญหาที่สำคัญก็คือพี่สะใภ้อารมณ์ดีเมื่อเทียบกับพี่ชายที่ร้ายกาจหรืออาจจะร้ายกาจมากกว่าติดตามพี่สะใภ้นั้นมีความสุขมากกว่า ตอนนี้มองใบหน้าบิดเบี้ยวของผู้ว่าการโยโจเซียวเชียนชื่อคิดว่าตนต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่หัวเราะออกมา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสิบสี่การลอบสังหารที่ล้มเหลว สอง หนานกงมั่ววางถ้วยชาในมือลงเอ่ยเสียงเรียบใต้เท้าฉียังมีเรื่องใดหรือไม่หรือว่าท่านมีความคิดที่ดีกว่านี้ ผู้ว่าการโยโจใบหน้าทะมึนเอ่ยถามไม่รู้ว่าจะวินจู่คิดว่าต้องการคนมากเพียงใดจึงจะเหมาะสม ข้าเองก็ต้องการทำเพื่อโยโจให้ดีที่สุดเช่นกัน หนานกงมั่วครุ่นคิดเอ่ยเสียงเนิบนาบ สองพัน คนได้หรือไม่ ผู้ว่าการโยโจพ่นน้ำชาออกมาทันใดสำลักอยู่นานกว่าสงบลงได้เอ่ยเสียงสูงเท่าใดนะ สองพัน หักใต้เท้าฉีคิดว่าไม่พอหลักก็จะอย่างไรจวนเยี่ยนอ๋องอันใดไม่มากแต่ว่าคนมากหนานกงมั่วคิดโดยไร้ความกดดัน พอแล้วผู้ว่าการโยโจเอ่ยขัด หนานกงมั่วตบมือยิ้มเอ่ย พอก็ดีแล้ว ในเมื่อใต้เท้าไม่มีข้อโต้แย้งอันใดแล้ว พวกเราก็เอาตามที่ใต้เท้าว่าก็แล้วกัน เจ้าทำตามความคิดเห็นของข้าตั้งแต่เมื่อใดกันผู้ว่าการโยโจแทบอยากมองให้หนานกงมั่วทะลุเป็นรูปพรุนน่าเสียดายหนานกงมั่วยังนั่งอยู่ตรงนั้นโดยไม่เป็นอันใดเลยสักนิดท่าทางราวกับต่อให้โลกถล่มทลายข้าก็ยังสงบนิ่งอย่างไรอย่างนั้น สุดท้ายผู้ว่าการจำต้องล่าถอยส่งกองกำลังรักษาการเมืองโยโจมา หนึ่งพัน คนจวนเยี่ยนอ๋องอีก หนึ่งพัน คนออกตรวจตรานอกเมืองหากส่งเพียงคนจวนเยี่ยนอ๋องไปพวกเขาคงไม่อาจมีปากมีเสียงในโยโจแล้ว ลึกเข้าไปในเขาช่วยไวกงวิเฉินนั่งอยู่บนกิ่งไม้กิ่งหนึ่งเงยหน้ามองท้องฟ้าแสงจันทร์สาดส่องลอดลงมาจากยอดไม้ตกกระทบร่างของเขาทำให้หน้ากากสีเงินบนใบหน้าของเขาน่าหลงไหลและน่าสะพรึงกลัวมากขึ้นคนชุดดำคนหนึ่งปรากฏตัวอยู่ด้านหลังของเขาเอ่ยเสียงเข้มเจ้าสำนักกงวิเฉินหันกลับไปกวาดตามองเขาแล้วเอ่ยเสียงเรียบทำไมหรือ คนชุดดำเอ่ยเมื่อครู่เมืองโยโจส่งทหารออกมาจำนวนนับพันตอนนี้บริเวณรอบโยโจในระยะห้าสิบลี้ล้วนเต็มไปด้วยกองกำลังส่วนพระองค์ของเยี่ยนอ๋องคนของเรา กงวิเฉินหัวเราะเสียงต่ำน้ำเสียงสูงขึ้นแฝงไปด้วยความชื่นชมฝีมือของเสี่ยวมั่วเอ๋อใช่หรือไม่ นางไม่เคยทำให้ข้าผิดหวังจริงๆเจ้าบอกว่าทั้งหมดเป็นกองกำลังส่วนพระองค์ของเยี่ยนอ๋องอย่างนั้นหรือ คนชุดดำส่ายหน้าเอ่ยไม่ขอรับมีครึ่งหนึ่งมาจากกองกำลังคุ้มกันเมืองโยโจ กงวิเฉินพยักหน้าเอ่ยด้วยความสามารถของเจ้าโง่นั่นก็คงทำได้เพียงเท่านี้ คนชุดดำขมวดคิ้วเอ่ยถามอย่างอดไม่ได้เจ้าสำนัก ตอนนี้พวกเราควรทำเช่นไรขอรับซิงเฉิงจวินจู่วางกำลังทหารกลุ่มใหญ่ไว้ที่นอกเมืองพื้นที่การเคลื่อนไหวของพวกเขาจำกัดมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้สำหรับพวกเขาแล้วไม่ใช่เรื่องดีแต่อย่างใดกงวิเฉินเอ่ยอย่างไม่ใส่ใจถอนตัวคนที่อยู่เบื้องหน้าออกมาให้หมด หากหลุดเข้าไปอยู่ในมือเสี่ยวมั่วเอ๋ยอย่ามาโทษข้าที่ไม่ช่วยพวกเขา ขอรับเจ้าสำนักคนชุดดำเอ่ยตอบรับเสียงหนักแน่นความเย็นชาไร้น้ำใจของเจ้าสำนักมีมากพอๆกับไหวพริบคนที่คุ้นเคยกับเขาจะไม่สงสัยต่อวาจาของเขาอย่างแน่นอนหากพวกเขาไม่ระวังตกเข้าไปอยู่ในมือของซิงเฉิงจวินจู่ เจ้าสำนักไม่มีทางช่วยพวกเขาอย่างแน่นอน กงวิเฉินเงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าเอ่ย เวลาพอสมควรแล้ว เจ้าสำนักพวกเรายังจะต้องยังไม่ทันเอ่ยจบก็สบเข้ากับสายตาเยือกเย็นของกงอวิเฉินภายใต้หน้ากากเยือกเย็นดวงตาดำทะมึนคู่นั้นไร้ความปราณีทำให้คนรู้สึกสั่นสะท้านอยู่ในใจรีบหุบปากเอ่ยอย่างนอบน้อมขอรับเจ้าสำนัก คุณชายเสียนเกอนั่งอยู่บนหลังคาถือกาสุราเทเข้าไปในปากเชื่องช้าในยามค่ำคืนบรรยากาศด้านล่างภูเขาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดไร้ขอบเขตมีเพียงบนไหล่เขาไม่ไกลละที่เห็นเปลวไฟพริ้วไหวเบาๆอยู่ในเรือนเล็กหลังหนึ่งมองดูแสงไฟนั้นคุณชายเสียนเกอยิ้มส่ายศีรษะเงยหน้าดื่มสุราเข้าไปสุราดีหนึ่งหยดออกจากริมฝีปากไหลผ่านลำคอระหงลงไปในคอเสื้อกลิ่นหอมของสุรากระจายออกมาบางๆยิ้มหยันเบาๆคุณชายเสียนเกอวางกาสุราไว้อีกฝั่งยื่นมือไปหยิบฉินที่วางอยู่ไม่ไกลปลายนิ้วขยับเบาๆเสียงองดงามของฉินถูกวาดออกมาด้วยปลายนิ้ว เรือนเล็กบนไหล่เขาชายชรากอดกาสุราเอ่ยพึมพำเสียงเบาเจ้าเด็กนี่กำลังทำอันใดอีกเป็นบ้ายามดึกดื่นเพียงนี้ อีกด้านอาจารย์อาที่กำลังพลิกอ่านตำราโบราณดวงตาไหววูบเอ่ยเสียงเรียบคงจะอารมณ์ไม่ดีข้าจะไปดูสักหน่อย ชายชราส่งเสียงฮือสองครั้ง โบกปัดมือส่งสัญญาณบอกให้เขารีบไป ดวงจันทร์ภายใต้ความมืดสงบเสียงฉินบรรเลงราวกับน้ำผู้เย็นมีความขมขื่นซ่อนเร้นราวกับความโศกเศร้าของมวลหมู่วิญญาณคนที่ได้ยินก็อดไม่ได้ที่หัวใจจะสั่นหวิวไม่เป็นตัวของตัวเองหากจิตใจอ่อนไหวก็คงแสดงความโศกเศร้าออกมาทางสีหน้ายกอาวุธที่อยู่ในมือขึ้นมาเตรียมฆ่าตัวตายชายชุดดำที่เป็นหัวหน้าเห็นท่าไม่ดีรีบเอ่ยเสียงดังลงมือ คนที่ถูกสะกดจิตพลันได้สติขึ้นมามองอาวุธที่จ่ออยู่ที่ลำคอของตนตกใจจนเหงื่อซึมไปทั้งตัวจนกระทั่งตอนนี้จึงเข้าใจยายคุณชายเสียนเกอจึงถูกขนานนามว่าเป็นยอดเพลงฉินวิชาแพทย์ทักษะฉินของเขาน่ากลัวพอๆกับวิชาการแพทย์ คุณชายเสียนเกอแสยยิ้มเย็นวางปลายนิ้วจากฉินเอ่ยเสียงเรียบในเมื่อมาแล้ว ก็ออกมาเถิด เอ่ยจบกลุ่มคนชุดดำพลันปรากฏตัวที่นอกเรือนโดยไร้เสียงล้อมเรือนเล็กๆเอาไว้ไม่มีช่องว่าง ผู้ใดกันบอกชื่อมาคุณชายอย่างข้าไม่สังหารหนูไร้ชื่อเสียนเกอเอ่ยอย่างใจเย็น ชายชุดดำผู้เป็นหัวหน้าแสยะยิ้มเอ่ยคุณชายเสียนเกอเอ่ยหน้าขันแล้วพวกข้านั้นไร้นามชื่อของพวกข้าต่ำช้าไม่มีค่าให้ท่านเอ่ยนาม เสียนเกอพยักหน้าเห็นด้วยต่ำช้าจริงๆ คนของสำนักหอธาราใช่หรือไม่หากวันนี้พวกเจ้ามีชีวิตรอดกลับไปอย่าลืมบอกกงอวิเฉินด้วยความแค้นในวันนี้ช้าเร็วข้าจะคิดบัญชีกับเขาด้วยตนเอง ในเมื่อพวกข้ามาแล้วก็ไม่คิดมีชีวิตกลับไปหากคุณชายยังมีชีวิตอยู่ต่อก็ไปถามเองเถิดคนชุดดำเอ่ยเสียงเข้มส่งสัญญาณมือลุยต้องสังหารคุณชายเสียนเกอให้ได้ ขอรับ เห็นได้ว่าคนชุดดำเหล่านี้เป็นหน่วยกล้าตายของสำนักหอธาราได้ยินคำสั่งของหัวหน้าพลันตรงดิ่งไปที่หลังคาคุณชายเสียนกระแสยยิ้มเย็นไม่ขยับแม้เพียงมือคนที่พุ่งนำไปด้านหน้าลอบคิดว่าไม่ดีแล้วกลิ่นหอมอ่อนๆลอยเข้ามาหอมมัวเมาจนอยากสูดดมมันอีกครั้ง ไม่ใช่หัวใจพลันเจ็บปวดคนที่ลอยอยู่กลางอากาศอ่อนแรงขึ้นมาทันใดร่วงลงไปบนพื้นชักกระตุกชั่วครู่เลือดก็ไหลทะลักออกมาทุกทางจนสิ้นลมหายใจ คนอื่นเห็นเช่นนั้นรีบถอยออกไปแต่ยังมีคนติดกับชักกระตุกอยู่บนพื้นก้มลงไปมองสหายที่ตายจากไปทุกคนสูดหายใจเข้าลึกอย่างอดไม่ได้คนที่อยู่บนพื้นล้วนมีเลือดทะลักออกมาทั่วทุกจุดที่ไหนออกมาได้ใบหน้าบิดเบี้ยวเห็นชัดว่าเมื่อยาพิษทำงานนั้นเจ็บปวดเพียงใด ปิดจมูกกลั้นลมหายใจบุกเข้าไปอีกครั้ง คนชุดดำหลายคนถีบเท้าขึ้นไปอีกครั้งมุ่งหน้าตรงเข้าไปหาคุณชายเสียนเกอบนหลังคาคุณชายเสียนกระดีดสายฉินด้วยท่วงทั่งดังงามเสียงฉินกังวานขึ้นอาวุธลับถูกยิงออกมาจากตัวฉินคนชุดดำรีบเบี่ยงตัวหลบกลางอากาศเวลาเพียงชั่วครู่ตาข่ายเคลื่อนออกจากกอเรือนทุกคนชนเข้ากับตาข่ายพลันร้องโอดครวญขึ้นมาหลังวางตาข่ายใบหน้าหล่อเหลาของคุณชายเสียนเกอเผยรอยยิ้มภายใต้เสียงจันสลัวอย่างชัดเจน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ